สวัสดีครับ ผมเฉลิมพล จิระธำรง เจ้าของธุรกิจบริษัทปาล์มพันล้านจำกัด จุดเริ่มต้นของเรานี่คือทำธุรกิจสวนปาล์มน้ำมันอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ เห็นว่าปัญหาของเกษตรกรชาวสวนปาล์มนี่คือราคาผันผวน จึงทำให้มาศึกษา ได้รู้ว่าโรงงานสกัดน้ำปาล์มเป็นอุตสาหกรรมสีเขียว ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนรอบข้างด้วยครับ อุปสรรคอย่างแรกที่เจอก็คือปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่ออกตามฤดูกาลบางช่วงน้อย บางช่วงเยอะทำให้ในบางช่วงที่น้อยเนี่ยการใช้ประสิทธิภาพของการผลิตเนี่ยต่ำกว่า 30% ทางเราจึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานราชการต่างๆทำโครงการเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากผลผลิตที่มากขึ้น ข้อ 2 โรงงานจะมีวัตถุดิบในการเดินเครื่องจักรได้ต่อเนื่องมากขึ้นครับ เป้าหมายที่เราวางไว้คืออยากจะเพิ่มมูลค่าสินค้าให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เราก็อยากจะศึกษาว่าวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเราเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้าง เมื่อก่อนเราใช้น้ำเนี่ยปริมาณเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็เลยได้หาข้อมูลในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งทางกรมส่งเสริมก็ได้ส่งอาจารย์และที่ปรึกษาเข้ามาช่วยดู หลังจากที่กรมส่งเสริมเข้ามาช่วยแนะนำเนี่ยเราสามารถลดการใช้น้ำได้ถึง 30% แล้วก็การปรับปรุงการผลิต การเทรนพนักงานหน้างาน ให้ลดความสูญเสีย ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป้าหมายต้องชัดเจน โจทย์ต้องตีให้แตก และเราจะใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าครับ